คลิปนี้อาจมีเสียงรบกวนเนื่องจากมีฝนตกต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มากันในช่อง g.y.k.love วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใส่ลายเสื้อผ้าในเกม The Sims 4 นะ หรือว่าการใส่ลายเสื้อผ้านะ ซึ่งสิ่งที่จะมาสอนวันนี้นะ ฟรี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 เลยนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถทำตามกันได้เลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ไปดูบ๊ายบายเอ้ย ไปดูสิบ๊ายบายอะไร
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ วิธีการของ GMK นะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมีโปรแกรมนี้นะคะแต่เป็นโปรแกรม Sim 4 Studio เนาะทุกคน โปรแกรมนี้ทุกคนน่ะจำเป็นต้องมีมากๆนะคะ เพราะเป็นโปรแกรมที่ แบบหลายๆคนจะต้องมีเลยนะคะ นั่นก็คือโปรแกรม Sim 4 Studio นะคะ โปรแกรมนี้เนาะสำหรับหน้าตาโปรแกรมนะคะ จะประมาณนี้นะทุกคน หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้เอ้ย <laughs> เลยนะคะ ก็มันจะประมาณนี้ทุกคน รู้ <laughs> สึกแปลกเวลาย้ายปกติเวลาจะไม่มันจะไม่เป็นมาช่องสี่แบบนี้นะ แต่ไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะคะ มันจะได้รู้ว่าเราย้ายไปที่ไหนได้บ้างนะคะ มันก็คือไปปรับมาเนี่ยมันก็เลยทำให้คอมเรามันแบบ เป็นอย่างนี้นะ แต่ก็ปกติแหละไม่มีปัญหานะคะ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้นะคะเราสามารถใช้ mod ของเราที่เราโหลดมาสมมติว่าเราโหลด mod เชิ้ตลายสีขาวมาแล้วอยากจะมาพิมพ์ลายเองอะไรเงี้ย เราสามารถใช้ได้นะ แต่อันนี้จะโอเคอะจะมาอธิบายสำหรับคนที่อยากจะเอาเสื้อในตัวเกม The Sims ก่อนนะคะ ก่อนแรกเลย creator name นะคะ อย่าลืมตั้งชื่อกันด้วย และเรามาดูกันที่หัวข้อ class นะคะ หัวข้อ class ก็จะมี class นะคะ create standalone create 3D mask add class password override นะ ให้คลิกที่ create class standalone นะ แล้วก็คลิก class นะ เขาก็จะหมุนๆแบบนี้ เราก็จะมาเจออะ class พวกนี้ก็จะเป็น class เสื้อผ้าหมดเลยนะ แล้วเราก็เลือก content นะคะ เอ้ย เลือก part type นะคะ ตรงนี้เนาะ เป็นสิ่งที่เราต้องการนะคะจะเลือก clothing top ละกันนะ clothing top ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ special นะคะ ก็คือเป็นพวกจำพวกนั้นก็แบบเป็นคนสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกคนนะ gender นะคะ ก็คือ เพศนะคะทุกคน เพศก็จะมี females แล้วก็ males นะคะ females ที่เคยอธิบายก็คือผู้หญิง male ก็คือผู้ชายนะ ก็เลือกผู้หญิงไป age นะคะ อายุเราจะเลือกเป็น adult ละกันนะ adult นะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าอยากจะให้เป็นของเด็กของผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เลือกเสื้อผ้าที่เราชอบเลยนะคะก็อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ JK จะเอาเสื้อตัวนี้แล้วกันนะคะ เป็นเสื้อของภาค Discover University นะคะ เป็นเสื้อครึ่งตัวป่ะเออจะเอาสีม่วงนะคะ แล้วเอ้ยเอาสีขาวดูไหมเอาสีขาวดีกว่า แล้วก็กดที่คำว่า next เลยนะ หลังจากนั้นก็เลือกที่จัดเก็บนะคะ ทุกคนสามารถเลือกที่จัดเก็บได้เลยนะจะเก็บไว้ใน CC GYK Love นะ โอเค แล้วก็ตั้งชื่อว่าแปดแล้วกันเนาะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็เลือก save ค่ะ ชื่อนี้นะคะจะเป็นชื่อไฟล์ที่เราจะเอาไปวางเป็น mod ของเราเลยนะ ชื่อ mod ของเราเลย ที่จะตั้งว่า Grace Top อ้าว ภาษาไทยเฉย Grace Top CC อย่างนี้นะ แล้วก็ sim 4 package นะ มันจะเป็นแพ็กเกจนะคะนามสกุลไฟล์กด save เนาะ และหลังจากนั้นนะคะ คอมเราเนี่ย มันก็จะอันนี้มาในส่วนของตัวเกมนะคะ อันนี้จูเคจะสอนแบบคนที่จะเอาเสื้อผ้าในเกมออกมาก่อนนะ ก็ให้ทุกคนนะคะ คลิกเมาส์ขวาปะเออ คลิกเมาส์ขวาคือการหมุนแนวนี้นะ กดลูกกลิ้งเมาส์คือการหมุนแนวนี้นะ เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์เข้าออกเป็นการซูมการขยายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปดูที่ texture นะ texture แล้วก็เขาจะเลือกมาให้อยู่แล้วแหละ ไม่ต้องไปเลือกอะไรนะคะ กดที่ export นะ สีเขียวเขียว export และเลือกเลยค่ะว่าจะให้ชื่ออะไร สมมติว่า JK จะตั้งชื่อว่าลาย อันนี้จะเป็นลายของเรานะ ที่เราจะเอามาใส่ในเสื้อนะ กด save ไป จึ๊บ เขาก็จะเด้งมานี่เรา save แหละ สรุปไฟล์ อ่ะ เดี๋ยวจะเขาเปลี่ยนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวทุกคนจะงงกันนะคะ งงกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยจริงๆนะ อ้าว <laughs> ช่วยกดผิดอีกแล้วว่า เอ้ย ทำไมเราชอบกดผิดนะ โอเค โอเค ไปจะเปิด Photoshop ทำไมวะเนี่ย ออกไปเลย Photoshop ไม่เอานะคะ อ่ะ close the program โอเค กลับมาสู่สภาวะปกติ เออ ไปเอาเมาส์มาก่อน โอเค นะคะ ซึ่งมันอันเนี้ยของ JK ที่จะเลือกมามันจะมี2ลายใช่ไหม ให้ทุกคนดูสีที่เราชอบนะ สมมติ JK จะเอาสีขาวเนาะ สีม่วงก็คลิกไปแล้วกด remove swatch ไปนะคะ แบบนี้ให้มันเหลือแค่สีเดียวเป็นสีของเรานะ swatch thumbnail นี่ก็คือสีนะ เราสามารถตั้งให้เรารู้ได้ว่าเออ นี่คือของเราก็ได้อะ JK อาจจะตั้งเป็นฟ้ากับดำแล้วกันนะ ตรงนี้เป็นสีดำนะคะ นี่นะ และหลังจากนั้นนะคะก็ออกเลย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ปิดนะ พังหน้าจอ โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับไฟล์ที่ทุกคนจะได้มานะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ไฟล์นะคะ ก็คือ 2 ไฟล์นี้นะ เป็นไฟล์รูปกระดาษสีขาวนะคะ กับไฟล์รูปภาพนะคะ ในส่วนของไฟล์รูปภาพนะคะอ่ะเราเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ส่วนขั้นตอนที่เหลือเราก็ทำเหมือนกัน ต่อไปเจเคจะมาสอนสำหรับคนที่ทำ mod นะสำหรับคนที่ทำ mod ก็จะต้องเตรียมเสื้อผ้าที่จะพิมพ์ลายเจเคนะคะ จะเอาเป็นเสื้อตัวนี้นะ เป็นเสื้อตัวนี้เลยนะคะ เป็นเสื้อตัวนี้เนาะทุกคน ประมาณนี้ ในเรื่องของเปลี่ยนสีอะทุกคนเอาไว้เจเคไปหาข้อมูลก่อนแล้วกันนะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็แค่ อันนี้คือมันเป็นของตัวเกมด้วยไงแต่ก็กะว่าอันเนี้ยคือมันบั๊กทั้งหมดเลยใช่ไหม อ่ะ แล้วก็ไอที่เราไม่ต้องการเราก็รีมูฟไปนะ แต่ถ้าเราต้องการเราเก็บไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็เจเคนะคะ จะเอาแบบสีขาว basic อันหนึ่ง แล้วก็กด add swatch ไปอีกอันหนึ่ง แล้วก็ตั้งเป็นขาวดำนะคะ เพื่อที่ให้มันแยกออกเนาะว่า เนี่ยคืออันที่เราสร้างแล้วเนี่ยคือ basic ของเกมอ่ะ หลังจากที่เราได้แล้วก็กดเหมือนกันค่ะ import วิธีการอะทุกคนเวลาที่ทุกคนได้มันมาในโฟลเดอร์ใช่ไหม เจเคจะเนี่ยเป็นไฟล์นี้ที่เจเคได้มา ก็คลิกเมาส์ขวา Open with นะคะ sim 4 Studio มันก็จะได้หน้ามาแบบนี้ทุกคน ได้หน้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกด import เหมือนเดิมนะคะ save เป็น ลาย 2อ่ะ save ไม่ได้เหรอ ถ้า save ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเจเป็นคนแบบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ้าวทุกคน ชื่อไฟล์ is not correct เซฟไว้ที่ไหนเดี๋ยวดิ อ่ะ ดีพีซีด้วยกัน ตั้งชื่อไปเลยค่ะ 2 น้อง2อะไรทุกคน ไม่ส่งไม่เซฟมันแหละทุกคน <laughs> เราขาดอะไม่เซฟแล้วดีกว่า อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขั้นตอนอื่นๆก็เหมือนกันไง เราก็ได้รูปภาพนะคะ แล้วก็ไฟล์นี้นะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ไฟล์นี้ก็คือมันจะเข้ามารวมอยู่ในไฟล์นี้เลยนะ ก็คือใครที่จะใช้ mod อะก็คือจะมีรูปภาพเพิ่มขึ้นมา1รูป แล้วก็เป็นไฟล์ mod ของเรานะคะ ที่เราต้องการแค่นั้นเอง แล้วก็พันหน้าจอไปเลย หลังจากนั้นนะคะ ก็ เข้าไปที่ไฟล์รูปภาพของเรานะ เมื่อกี้เราได้เป็นลายมาใช่ไหม ก็เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ใช้ mod เนาะก็ได้ไฟล์เหมือนกัน แล้วก็กด Open with นะคะ เลือก GIMP นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ กับนี้ก็ใช้ได้นะทุกคน มาเร็ว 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 จะประมาณนี้ อันนี้เขามีอัปเดตเวอร์ชันนะ เดี๋ยวเอาไว้จูเคเข้าไปอัปเดตแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็ให้ทุกคนนะคะดูสัดส่วนนะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือหน้า ตรงนี้คือหลังนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนพวกรายละเอียดนะคะ กด Shift T นะ ปึ๊บ อ้าว เอาใหม่ กด Shift T อ่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ ทุกคนสามารถขยายได้ตามปกติเลยนะ เนี่ย ขยายได้ตามปกตินะ แล้วก็เลื่อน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 ได้ตามปกติ คือคลิกตรงเมาส์ตรงกลางอ่ะแล้วก็เลื่อนได้นะคะ เนี่ย ประมาณนี้นะจะเอาประมาณนี้เพราะเราจะใส่ข้างหน้าใช่ป่ะ แล้วเราก็กดที่ A นะ หรือว่าข้อความนั่นเองนะ ก็เข้าไปที่ Google ค่ะ พิมพ์ว่าฟอนต์ อุ้ย แค่พิมพ์ภาษาไทยอีกแล้ว ฟอนต์ IG ฟอนต์ IG นะคะ พิมพ์ตามเนาะ แล้วก็เลือกเลย จุ๊บ อ่ะ ทีนี้นะคะเราจะพิมพ์ว่า เอ้ย ทุกคนพิมพ์ไม่ได้ GYK love นะคะ เรียบร้อยเราก็เลือกไอที่เราชอบเลยค่ะ ชอบอันไหนเลือกอันนั้น เจ้าเคจะเอาอันนี้แล้วกันนะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยคัดลอกอ่ะสำหรับลิงก์เว็บนี้นะคะเจ้าเคจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะ แล้วก็เข้า GIMP นะคะ กด Ctrl V นะ ปึ๊บ มาแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคะ ในส่วนตรงนี้คือสีเนาะ เลือกเลื่อนสีมัน กดโอเค นะ สลับกันด้วยนะคะ ตรงนี้สลับกันไปแล้วก็เลือกสีดำ แล้วก็เลือกตรงนี้นะ เลือกให้เป็นช่องอย่างนี้ก็คือการคุมเลือกสีเป็นสีดำกดโอเค อ้าวเลื่อนอีกแล้ว แล้วจากนั้นนะคะ ให้คลิกไปที่ตรงนี้นี่ ขยายได้เลยนะ แล้วก็ขยายตามปกติของเรานะจริง เนี่ย แต่อันนี้นะคะจูเคแนะนำให้ทุกคน ไปที่ตรงนี้นะ ในส่วนของตรงนี้นะ หรือว่าจะกดชิปทีก็ได้นะคะ ปึ๊บ ได้มาแล้ว อ่ะ แล้วกด Ctrl Z ให้มันปกติก่อน กดแล้วก็เลือกก็ได้ กดที่เครื่องหมายนี้แล้วก็เลือกนะคะ หลังจากนั้นก็ขยายเข้าขยายออกได้เลย เนี่ย เอียงข้างเอียงขวาเลย หลังจากนั้นนะคะ ตรงกลางตรงนี้กดตรงพื้นที่ว่างก็คือการย้ายนะ เนี่ยเราเลือกได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงอื่นๆนะจุยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เลือกก่อน เนี่ยก็จะประมาณนี้อ่ะทุกคน แล้วก็สีอ่ะทุกคนเลือกได้เลยนะ อยากได้สีอะไร อยากได้สีม่วงๆก็กดโอเคไปเลยก็ได้ ตรงเนี้ยเราแก้ไขอะไรต่างๆนะคะ ได้ตามปกติได้ตามทัศนวิสัยของเราเลยนะทุกคน ก็จะ ประมาณนี้แล้วกันนะจะใส่ลายสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของสิ่งต่างๆนะ ก็เลือกไปได้นะ พวกดาวก็ลากมาใส่ได้นะทุกคน เนี่ยลากมาใส่ได้ตามปกติเลย ก็คือใช้โปรแกรมได้ตามปกตินะ แล้วจากนั้นนะคะ กดไฟล์ export as นะ แล้วก็เลือกทับลาย PNG ของเราเลย replace แล้วจากนั้นกด export นะคะ เรียบร้อย เราไม่ต้องเอาอะไรออกทั้งสิ้น แล้วก็ออกมานะคะ ไปที่หน้าโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้เป็นของเราใช่ไหม แล้วก็กด import นะคะ import ปุ่มสีฟ้า แล้วเลือกลายของเราไปนะ เมื่อกี้ที่เราเซฟทับไปแล้วเนาะทุกคน กด open จะประมาณนี้เลยนะ มันก็จะขึ้นเป็นแบบ ลายตัวอย่างนะคะ ให้เรานะ ก็จะเป็นคำว่า g.y.k.love แบบนี้นะ แล้วจากนั้นก็กดตั้งชื่อได้นะ หรืออันนี้ไม่ต้องตั้งนะคะ กดเซฟไป เซฟไปหลายๆรอบแล้วกัน ปิดไปเลยนะคะ ปิดไปให้หมดค่ะ หลังจากนั้นนะ ทุกคนจะเห็นว่า Great Top CC ของเราเนี่ย มันได้ถูกเซฟเข้าไปแล้วนะคะ ก็คลิกเมาส์ขวา กด Copy นะคะ หรือว่า Cut ก็ได้นะ ก็จะ cut ไปเลย cut นะ cut หรือยังเนี่ย มองไม่เห็น ไปที่ Document นะคะ หรือว่าเอกสารเนาะ Electronic Arts นะคะ The Sims 4 แล้วก็ไปที่ Mod เนาะ แล้วจากนั้นก็ ตั้งชื่อเนาะ แล้วก็กดนี่เป็นไฟล์แหละ ก็กดพาร์ทไป เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆจ้าทุกคน งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะ
Every butterfly I get belongs to you. You don't believe me, but it's true. Sure, the freckles on my arms spell out your name. Real feelings coming through. 'Cause oh.